จักเพิ่นเปหยังมาบ่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวอ้วนกำลังเดินทางมาก็เลยแนมเห็นแต่ว่าชาวบ้านเปหยังมาเนาะ สบายดี
<laughs>
สบายดี เปหยังนี่ เปแม่นหยัง
เนี่ย
เปหยังอันนี้แม่นธงหยัง
No.
เนาะเปไปขายอ่ะ
เออ
เบิ่งเอาเบิ่งดู
เอ้ยก็ยอดเลย
เปเนาะไปขาย โอ้มีหนอมีผักแด้เนาะเอาลงลงเบิ่งมีมีผักหยังแด้อืม
อืม ก็ยอดลงนะ
ตัวนี้แม่นสิเปไปขายหมดนี่แล้วเนาะ
อืม
อ๋อเจ้านั่งก็ได้นั่งก็ได้แล้วเจ้าอยู่อยู่บ้านใดมา
อยู่บ้านนะคะ
บ้านห้วยพระ
อืม
แล้วแล้วสิเปหนอไปขายอยู่ไส
แล้วใครอยู่เวียงพัฒนา
ขายอยู่เวียงพัฒนานี่
อืม
อ๋อไปหาแต่เช้าพุ่นน่ะหนอนี่
อืม
ไปหาแต่เช้าพุ่นเนาะ
เจ้า
ไปหาแต่เช้ามานี่นึกสิเปไปขายเนาะ
อืม
อ๋ออันนี้แม่นผักแม่นหยังนี่
โอ้โหคำละทั้งวันกันนะ
นั่งก็ได้
เอ้ยไปเถอะ
อืมความละเทิงเขาว่าจั่งใดผักนี่
สระ
ผักละสระ
สระ
โอ้ลาวลุ่มเขาเอิ้นมันก็มีหลายหลายหลายชนิดเขาเอิ้นน่ะลาวลุ่มเขาก็
โอ้
เอิ้นว่าผักเน่าผักเน่าก็มีเนาะอ๋อแล้วเอาเอาไปขายในอันห่อหนึ่งเท่าใดก็
โอ้
ฮะ
โอ้ก็ได้ลำราคา
อ้าวบ่รู้ราคา
ไปขายห้าพัน
โอ้ห้าพันแพงโพดห่อหนึ่งห้าพันอ้าเพื่อนพี่น้องห่อแถมนี้ห้าพันแพงติ
ใหญ่กว่านี่น้อยสองพัน
โอ้อยู่บ้านเราส่ำนี้เขาขายพันพันกีบสองพันซื่อพ่อแม่พี่น้องแต่ลาวนี่เตะมันขายอันหนึ่งนี่ห้าพันกีบแล้วหนอนี่เด้อแม่นหนอหยังหนอไม้บงอะหนอไม้หยังหนอบงโอ้หนอไม้บงเจ้าขายห่อห่อเท่าใดฮะนั่งหั้นก็ได้เจ้านั่งนี่ฮะโอ้อายบ่ต้องอายแล้วขายนี่ห่อหนึ่งห้าพันพ่อแม่พี่น้องห่อหนึ่งนี่น่ะ
ห้าพัน
ห้าพันแพงติบ่แพงอ่ะ
เออ
อยู่เฮือนก็มีเนาะอันหน่อไม้ของเจ้านั่นนี่ขออนุญาตถามแหน่เจ้าชื่อหยังชื่อมื้อยายชื่อมื้อ
เนี่ยจู นี่มันจู
ชื่อหยังเจ้าชื่อหยังน่ะถามแหน่ชื่อนางหยังน่ะ
อิมันจังหวะ
ว่าถามชื่อถามชื่อ
เอ้ยทำทั้งหมด
เอ้ก็ถามชื่อหยัง
น้อย
ฮะ
น้อย
ชื่อน้อย
อืม
โอ้ชื่อน้อย
อืม
อายุจักปีแล้วอายุอายุสามปี
ปหนึ่งมาเป็นหนึ่งปีเกิดไทยไร
โอ้บ่บ่ฮู้ปีเกิดเลย
เอง
โอ้
มาปีหนึ่งประมาณเศร้าสอง
ยี่สิบสองปี
อืม
ก็มีผัวอยู่อ่ะ
มีแล้ว
มีผัวมีลูกจักคนแล้ว
ลูกสองคน
สองคนลูกได้จักปีแล้วลูกมัน
คนหนึ่งสี่ปี
คนหนึ่งสี่ปีคนหนึ่งจักปี
คนหนึ่งเก้าเดือน
คนหนึ่งได้เก้าเดือนได้
อืม
โอ้เจ้าก็เลยไปหักโดนี่มาเนาะหักหนอมาขายเนาะ
อืม
มาขายได้เงินเนี่ยเอาเงินเนี่ยไปซื้อหยัง
ลูกมันให้ซื้อขนมกิน
ลูกให้ซื้อขนมกิน
เจ้า
โอ้
มันคนหนึ่งมันบ่กินนมแม่กินแต่นมตอนนั้น
คนหนึ่งบ่กินนมแม่เป็นหยังบ่กินนมแม่
บ่ฮู้แม่มันมีนม
อันผู้ได้เก้าเดือนนี่นี่เต้บ่กินนมแม่
อืม
กินซื้อแต่ข้าวไม่กินเนาะ
อืม
ซื้อข้าวซื้อนม
มะลินี่กิน
ตีนมมะลิให้ลูกกิน
โดย
โอ้แม่พี่น้องคือว่าลาวนี่เอาหนอหนอนี่นี่ไปขายเอาเงินแล้วก็ซื้อนมมาให้ลูกก็ถือว่าลาวนี่บ่คือว่าเนาะน้ำนมมันบ่มีก็เลยไปเก็บผักข้างนอนี่มาขายที่จะนำเอาเงินนี่ไปซื้อนมมาให้ลูกกินพ่อแม่พี่น้องอยู่ในครอบครัวของเจ้ามีมีนาจักคนเนี่ยหมดทั้งหมด
ทำอืมเก้าคนบ่ได้นับ
มีเก้าคนโธ่มีผัวเจ้าแล้วก็มีเจ้าแล้วก็ลูกสองคนเนาะเป็นสี่คนมีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าได้อะฮะมีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าได้
อืมแม่ก็มีมันพ่อพ่อบ่มี
โอ้แม่บ่แม่มีแต่แม่พ่อบ่มีเนาะ
โดย
พ่อไปซะ
ทิ่มกัน
โอ้เขาป้ากัน
เจ้า
ป้าแล้วนี่แม่แม่นี่อยู่นำเจ้าเนาะ
โดย
โอ้ นั่นนี่จะมีแต่เจ้ากับผัวเนาะเป็นแรงงานหลักอยู่หั่นเนาะ
โดย
เพราะว่าลูกยังน้อยเนาะ
โดย
ผัวเจ้าก็เฮ็ดเวียกเด้เดี๋ยวนี้เฮ็ดเวียกหยัง
เฮ็ดไทย
โอ้เฮ็ดไร่ มีมีแต่เฮ็ดไร่เนาะ
เฮ็ดเฮ็ดแต่ให้ละล่ะ
นานาบ่มีอะ
บ่
โอ้นาบ่มีเนาะ แล้วบ่ได้ไปซอกจ้างซอกหยังเด้
บ่ได้จ้างมันห่วงพยาธิ
ฮะ
บ่ได้ไปจ้างมันห่วงพยาธิไป ไป
แม่นแม่นผัวผัวเจ้าเป็นพยาธิ
พอไปจ้างไปลูกลิ้น มันห่วงพยาธิบ่ได้ไป
โอ้ไปจ้างก็บ่อยากไปญ้อนว่ามันมีพยาธิเนาะ
โดย
พยาธิโควิดนี่เด้
อือ
โอ้ คือว่าบ่อยากออกบ้านไปเพราะว่าย้านเอาไปก็ย้านที่ว่าเป็นพยาธิเข้ามา หาครอบหาครัวพ่อแม่พี่น้องก็เลยอยู่ตามบ้านตามช่องเนาะ
โดย
เก็บผักข้างนอกนี่มาขาย ซื้อนมให้ลูกกินเนาะอ๋อ เป็นตารู้ตัวเนาะหลาย หน่อไม้นี่เจ้าสิขายเท่าใดแท้ ทั้งหน่อทั้งผักอันนี้น่ะ
ทั้งหมดก็เอาสามสิบก็ได้ช่วยแม่
นั่นนี่บ่อ้วนคือได้ซื้อซอยเนาะลาวเนาะซื้อที่ว่าเป็น นี่อันนี้จะเป็นผัก ผักเน่าพ่อแม่พี่น้อง ผักเน่า ใหม่ๆแหละนี่ อันนี้ก็จะเป็นหอหนอ หนอก็ลาวจะไปหามาใหม่ๆหามาใหม่ๆเลยเนาะบ่อ้วนก็สิซื้อ ซื้อผักแหน่ซื้อหนอแหน่ ก็สิไปแกงกิน แกงกินยามมื้อแลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ เอาเด้อข้อยสิซื้อซอยเจ้าแล้วก็ เพราะว่าคันเจ้าเป้ไปนี่คันมีผู้ ซื้อซอยก็ดีเนาะแต่ที่บ่มีผู้ซื้อซอยเนาะเพราะว่าเราก็อยู่ก็อยู่เขตนอกเขต นี่แหละเนาะไผก็เฮ็ดได้หาได้เนาะ อะ
ร้อยแยะ
ซื้อซอย สามพันกีบ นะ สามพันนั่นแหละได้แล้ว ได้อะสามพัน ได้เนาะ
ร้อยแยะ
ฮะ
เวทก่อนกินนมเด้
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่นี่บ่าวอ้วนน่ะสิให้ลาวนี่สามพันลาวก็บ่อยาก ขายนั่นนี่ลาวจะขอให้บ่าวอ้วนนี่ ซื้อนี่ สามสิบพันพ่อแม่พี่น้อง ที่จริงคันว่าลาวไปขายนี่ก็จะบ่ได้ฮอดสามสิบพันพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่บ่าวอ้วนก็สิซื้อซอยลาวเพราะว่าสิดูสงสารลาวแด่เนาะเพราะว่า ลาวนี่หาเงินนี่ก็จะไปซื้อนมให้ลูกกินเนาะ บ่าวอ้วนก็สงสารหลายก็เลยสิซื้อซอยลาว นี่ สามสิบพันไปพี่น้อง ซื้อซอยลาว สามสิบพัน นี่
ใจ
อ่า สามสิบพัน ซื้อซอยลาว สามสิบพัน ดีใจเนาะได้ที่ได้ขายหนอหมดเนาะ
ใจเด้
ออกออกจากบ้านมาก็บ่ได้ไปไกลปานใดเนาะ
โดย
คันเตะไปพุ่นนี่บางทีก็ได้ขายบางทีก็บ่ได้ขาย
โดย
ได้ขายก็คือตามที่ว่าข้อยว่าน่ะไปคันเราไปขายเนาะมันก็จะบ่ได้ฮอด สามสิบพัน
โดย
ตามที่ข้อยคาดเดาเลย
โดย
เพราะว่าเขาเจ้าขายกันนี่ที่เขา สองพัน กีบได้แต่สิบปลายพันหรือว่ายี่สิบพันกีบนี่สูงสุดเดี๋ยวนี้ข้อยนี่ซื้อซอยเจ้าก็เพราะว่าสงสารแหน่นะเนาะนี่นี่ก็เจ้าสิเอาเงินนี่ไปซื้อนมซื้อขนมไปต้อนลูกเนาะ
โดย
ซื้อกับครบของกินไปสู่ครอบครัวเนาะอ่าโอเคโอเคโอเคเอาเด้อคันว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้เห็นคลิปนี้แล้วคันเพิ่นเมตตาสงสารนะอยากเห็นครอบครัวของเจ้านะมื้อหน้าข้อยก็จึงจะนำพาเขาเจ้านี่ไปอัปเดตไปซอกหาครอบครัวของเจ้าเด้อ
โดย
เด้อ
โดย
เจ้าชื่อชื่อน้อยเนาะ
อืม
ชื่อชื่อน้อย
น้อยน้อย
นางน้อยเนาะ
อีน้อย
แม่นแหละนางน้อยแม่นแหละเนาะโอเค
โดย
เอาหลังจากที่ว่าเนี่ยเราก็จะได้กลับก่อนเด้อเอาเอาน้อนี่กลับก่อน
กลับดีๆเด้อ
เจ้าโอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็ได้ซื้อกันเป็นหนอแล้วก็กับผักอันนี้น้ำลามืดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็ได้ซื้อแล้วนี่ก็จะให้ลาวนี่กลับบ้านเนาะกลับบ้านแล้วก็ซื้อขนมซื้อนั่นไปต้อนลูกลาวเนาะบ่าวอ้วนก็จะได้ขอลาท่านผู้ชมไปซ้ำนี้เนาะถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดได้เข้ารับชมคลิปนี้แล้วเนาะถ้าหากว่าอยากรู้อยากเห็นครอบครัวของเพิ่นเนาะมื้อหน้าบ่าวอ้วนก็หากสิเข้าไปชวนพี่ชวนน้องชวนท่านผู้ชมนี่เข้าไปเบิ่งครอบครัวของที่ว่าของนางน้อยเพิ่นเพิ่นเบิ่งมื้อหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบางบ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมซ้ำนี้เนาะขอพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ